นั่นจะเป็นมาตรฐาน สิบสอง ปีนะครับ อยากเห็นว่าเมื่อเด็กเรียนจบไป สิบสอง ปีแล้วหน้าตาของเด็กในเรื่องในด้านของดนตรีเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไง เพราะนั้นเราต้องวิเคราะห์ตรงนี้ วิเคราะห์เพื่อที่จะมาเป็นกำหนดเป็นผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง ขึงไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ สิบสอง ปี ที่จริงตามหลักก็คือ สิบสอง ปีเลย เพราะเราจะสอนทั้ง สิบสอง ปี นั่นหมายถึงมาตรฐานที่เขากำหนดไว้นั้นหมายถึงมาตรฐานเท่าไหร่ครับ สิบสอง ปีถูกไหมฮะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะพัฒนาเฉพาะช่วงชั้นเดียว ทำได้ไหมครับ ทำได้ เราก็วิเคราะห์จากมาตรฐานใหญ่นั่นแหละ มาดูว่าถ้าในช่วงชั้นที่สองเนี่ย คุณลักษณะของเด็กเนี่ยที่มาตรฐานเขาตั้งไว้เนี่ย เราจะเอาถึงขนาดไหนพอ ที่มันเหมาะสมกับวัยของเด็ก ที่มันเหมาะสมกับอายุของเด็กนะครับ เราจะเอาขนาดไหน เราก็ย่อยมาตรฐานใหญ่นั้นออกมาเป็นมาตรฐานช่วงชั้นเฉพาะช่วงชั้นที่สอง หรือคนบอกว่า เฮ้ย ทำช่วงชั้นที่สามได้ไหม ก็ได้ อาจารย์ไม่จำเป็นจะต้องทำทั้ง สิบสอง ปีถูกไหมฮะ อาจารย์สอนช่วงชั้นไหนเนี่ย อาจารย์ก็สามารถจะวิเคราะห์มาตรฐานใหญ่นั้นนะ ออกมาเป็นลักษณะของช่วงชั้นที่อาจารย์ต้องการ แต่ในปัจจุบันนะครับ หลักสูตร สี่สี่ เนี่ย เกิดมีมาตรฐานช่วงชั้นขึ้นมา ซึ่งมาตรฐานช่วงชั้นนั้นก็เป็นเพื่ออำนวยความสะดวก ที่จริงแล้วหลักสูตรนี้ได้คุยกับอาจารย์นะครับ ว่าหลักสูตรนี้ที่จริงไม่มีมาตรฐานช่วงชั้น มันมีมาตรฐานใหญ่มาตรฐานเดียว แต่เหตุที่มีมาตรฐานช่วงชั้นเกิดขึ้นมานั้นก็เนื่องมาจากนายแพทย์เกษมวรรณชัยเนี่ย ตอนนั้นท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เพราะตอนนั้นกำลังจะทำหลักสูตรอะไรครับ หลักสูตร สี่สี่ แต่เนื่องจากครูเราไม่ได้เตรียมความพร้อมมา บางคนไม่ได้เรียนมาเรื่องของการพัฒนาหลักสูตร เขาเขาจะขึงไม่ค่อยได้ เพราะนั้นเอาอย่างนี้ได้ไหม ทำหลักสูตรเป็นมาตรฐานช่วงชั้นให้เขาได้ไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะง่ายสำหรับเรา เพราะนั้นถ้าเราจะทำหลักสูตรช่วงชั้นนั้น เราก็หยิบมาตรฐานอะไรครับ ช่วงชั้นนั้นมาเลยครับ มาวิเคราะห์ มาขึงกี่ปีครับ ถ้าเรามาช่วงชั้นเดียวจะขึงกี่ปีครับ สามปี สามปี อาจารย์ก็จะได้ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง หลังจากผลการเรียนรู้ที่คาดหวังเสร็จแล้ว ก็ไปแตกผลการเรียนรู้ที่คาดหวังนั้นเป็นไงครับ ไปเป็นจุดประสงค์การเรียนรู้ มันก็อยู่ในไหนครับ ปรากฏอยู่ในไหนจุดประสงค์การเรียนรู้ครับ อยู่ในแผน ถูกไหมฮะ เราจะเห็นว่าในแผนของเรานั้น ในปัจจุบันที่ผมเห็นนะครับ ก็คือจะมีสองจุดประสงค์ คือผลการเรียนรู้ที่คาดหวังรายปีกับอะไรครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ เพราะฉะนั้นสองจุดนี้ต้องมีความอะไรครับ สอดคล้องกันนะครับ เพราะเราวิเคราะห์จุดจุดประสงค์การเรียนรู้มาจากไหนครับ มาจากไหนฮะ มาจากผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง มันก็จะเกิดมาเป็นแผน เป็นจุดประสงค์การเรียนรู้ในแผน อันนั้นคือขั้นตอนของการพัฒนาหลักสูตร ที่เป็นลักษณะขั้นแบบนี้นะฮะ อันนี้ในรายละเอียดเนี่ย ในการที่ทำให้หลักสูตรเนี่ย มีมาตรฐาน มีคุณภาพ ที่เชื่อถือได้ ก็คือจะต้องอยู่ในรูปของกระบวนการวิจัย เพราะฉะนั้นหลักสูตรที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ย เราก็ใช้กระบวนการวิจัยมาในการพัฒนาหลักสูตรตัวที่อาจารย์ได้รับไปนี้ ตอนนี้กระบวนการของการพัฒนาหลักสูตรนั้นน่ะ ที่บอกว่าเน้นยึดการวิจัยนั้นนะ ซึ่งจากการวิจัยเราทราบแล้วนะครับ ว่าการวิจัยนั้นคือการค้นคว้ารวบรวมข้อมูลนะครับนะครับ กระบวนการค้นคว้าหาความรู้ความจริง โดยวิธีที่มีแบบแผนเชื่อถือได้ เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปสร้างกฎเกณฑ์ ไปสร้างทฤษฎี เพื่อใช้ในการอ้างอิงต่อไป อันนี้คือความหมายที่เรารู้กันโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นในการสร้างหลักสูตรนี้ก็เหมือนกันครับอาจารย์ เราสร้างโดยสร้างโดยใช้กระบวนการวิจัย เพื่อที่จะให้หลักสูตรของเราที่พัฒนาขึ้นมานี้เป็นไงครับ เชื่อถือได้ มีคุณภาพนะครับ มีคุณภาพ ดังนั้นการที่จะทำให้มีคุณภาพเนี่ย เชื่อถือได้เนี่ย สิ่งแรกประการแรกก็คือต้องมีการวางแผน จะเห็นว่าเรามีการวางแผนกันนะครับ โดยมีการจัดประชุมสัมมนา เชิญวิทยากรทั้งศิลปินแห่งชาติ เชิญทั้งวิทยากรที่เป็นครูบาอาจารย์ที่สอนเรื่องนี้มาระดมความคิดกัน อันนี้คือการวางแผนนะครับ เพื่อที่จะทำให้งานที่เราจะผลิตขึ้นมานั้นนะมันมีคุณภาพตามกระบวนการหรือตามความหมายของการวิจัย เมื่อเราพัฒนามาอย่างนั้นแล้ว สิ่งที่ทำให้เชื่อถือได้ต่อไปนั้นนะก็คือ เมื่อเราวางแผนเสร็จเรียบร้อย เมื่อเราได้แผน ซึ่งอาจารย์ไพรัตน์ได้พูดไปแล้วนะครับ เมื่อเราได้แผน เราก็ต้องมีการตรวจสอบ การตรวจสอบของเราท่านอาจารย์ไพรัตน์ได้พูดไปแล้วว่าใช้หนึ่งก็คือใช้ครูบาอาจารย์ของเรา ที่มีความชำนาญเชี่ยวชาญทางด้านของการจัดการเรียนรู้ทางด้านดนตรีนี้ เอามาวิพากษ์ร่างหลักสูตรของเรา เอามาวิพากษ์เอกสารประกอบที่เป็นแผนของเรา ว่าไอ้หลักสูตรแบบนี้ไอ้กิจกรรมในแผนอย่างเนี้ยมันเหมาะสมกับช่วงชั้นนี้หรือไม่อย่างไร เราก็มีการจัดสัมมนากันที่นี้แหละ ที่โรงแรมริมปาวนี้ หลังจากนั้นเมื่อเราแก้ตามผู้เชี่ยวชาญนะครับ ที่เรามาระดมสมองกันแล้วนั้น เราก็ไปปรับปรุง พอปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ผ่านผู้เชี่ยวชาญซึ่งเป็นปรมาจารย์ทางด้านหลักสูตร อย่างเช่นอาจารย์วิชัยวงศ์ใหญ่นะครับ หรือทางจุฬานะครับ ทางอาจารย์สาม ซึ่งเขามีความเชี่ยวชาญทางด้านแผนนะครับ เอามาดูให้เราอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นเราจึงปรับปรุง แล้วก็มาเป็น หลักสูตรที่อาจารย์ถืออยู่ในมือของอาจารย์นั้น นี่คือขั้นตอนนะครับของการทำหลักสูตรโดยใช้กระบวนการวิจัยตามความหมายอันที่หนึ่งที่บอกว่ากระบวนการวิจัยก็คือการค้นหาความรู้ความจริงที่เชื่อถือได้ มีระบบมีแบบแผน เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์จะพัฒนาหลักสูตรเนี่ยเพื่อจะทำผลงานทางวิชาการเนี่ย ถ้าอาจารย์ขึ้นมาได้ลอยเนี่ย ไม่มีขั้นไม่มีตอนไม่มีการวางแผนอะไรต่างๆเนี่ยก็จะขาดความเชื่อถือไป เพราะนั้นในการพัฒนาหลักสูตรโดยใช้กระบวนการวิจัยเนี่ย เราจึงใช้ความหมายตรงนี้ก็คือมีการ มีการให้ผู้เชี่ยวชาญดูนะครับ มีการให้ผู้ช่วยเชี่ยวผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบ โดยเฉพาะตัวหนึ่งที่อยากจะมาพูดให้อาจารย์ฟังนิดหนึ่งก็คือมีโมเดลใหม่ ในการพัฒนาหลักสูตรที่จะไปเอาข้อมูลจากในท้องถิ่นน่ะเอาข้อมูลจากท้องถิ่น เพราะเราเนี่ยไม่ค่อยมีความรู้มากมายนะเราต้องใช้อาศัยผู้เชี่ยวชาญในท้องถิ่นนั้น อย่างเช่นเราเนี่ยใช้ท่านอาจารย์เปลื้องนะครับ แล้วก็ครูบาอาจารย์อีกหลายคนเนี่ย มาสกัดความรู้ เพราะนั้นเนื้อหาสาระบางทีนะครับ อาจารย์อาจจะหาที่ตำราไม่ได้ เหตุที่มันอยู่ปรากฏอยู่ในหลัก ในในเอกสารเล่มนี้นะครับ บางทีก็มาจากอะไรครับ การ การอะไรครับ การประชุมหรือการโฟกัสกลุ่ม อันนี้คือที่มาของหลักสูตร ตอนนี้การพัฒนาหลักสูตรเนี่ยตอนนี้เรามาถึงขั้นของได้แผนแล้ว ตอนนี้เราจะไปทำเอาไปใช้อย่างไร ซึ่งกระบวนการวิจัยนะครับที่ที่จะกล่าวนะครับก็คือ กระบวนการวิจัยโดยทั่วๆไปเนี่ย อันดับแรกก็คือกำหนดปัญหาการวิจัย ว่าปัญหาที่เราจะแก้นั้นน่ะ ปัญหามันคืออะไร เพราะฉะนั้นเราต้องหาปัญหาให้ได้ก่อน ปัญหามันอยู่ตรงไหนก็มาอยู่กับตัวอาจารย์เองนะครับ ที่อาจารย์เห็นประสบการณ์ต่างๆนะครับ อันนี้คือขั้นตอนแรกของการวิจัยทั่วๆไป เมื่ออาจารย์ได้ปัญหาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยการวิเคราะห์โดยการอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งอาจารย์คงจะรู้มาแล้วนะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือกำหนดวิธีการวิจัย ซึ่งการกำหนดวิธีการวิจัยนี่แหละ ถ้าถามว่าอาจารย์มีปัญหาไหมในห้องเรียนเนี่ย ไม่มีใครปฏิเสธว่าไม่มีปัญหา แต่ปัญหาของอาจารย์นั้นของแต่ละท่านนั้นก็จะแตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นงานวิจัยที่เกิดขึ้นนะครับ หรือปัญหาการวิจัยที่เกิดขึ้นของครูแต่ละท่านนั้นนะคงจะต้องแตกต่างกัน หรือไม่แตกต่างกันก็ต้องไม่ตรงกันเป๊ะเลยหรอกครับ มันต้องมีชิวไปชิวมานะครับ สักหน่อยหนึ่ง ที่อยากจะเน้นในขั้นตอนที่สองคือกำหนดวิธีวิจัย ก็คือจะต้องกำหนดขอบเขตของการวิจัย ว่าการวิจัยที่เราจะแก้ปัญหาที่เราเจอปัญหามานั้นน่ะ เราจะไปแก้กับใคร กลุ่มเป้าหมายของการของที่เราจะแก้นั้นน่ะคือใคร นักเรียนนักเรียนชั้นปไหน นะก็ก็แล้วแต่ของท่านแต่ละท่านนะครับ ตอนนี้นอกจากกำหนดขอบเขตของการวิจัยแล้ว เราก็ต้องมาดูกำหนดขอบเขตของเนื้อหาสาระ ถูกไหมฮะว่า เนื้อหาสาระตรงไหนอะ ที่มันเป็นปัญหา ที่เราจะแก้นั้นนะ เราก็ต้องกำหนดเนื้อหาสาระ ยกตัวอย่าง อย่างเช่นคณิตศาสตร์นิดนึงนะฮะ สมมุติว่าปัญหามันอยู่ที่การบวกลบเศษส่วน เพราะนั้นเนื้อหาตรงเนี้ยเราจะแก้ปัญหาเรื่องการบวกลบเศษส่วนเนื้อหาตรงขอบเขตการวิจัยก็คือเรื่องของ เศษส่วนถูกไหมครับอาจารย์จะต้องเขียนให้เฉพาะเจาะจงไปว่าอาจารย์จะแก้ปัญหาตรงเนื้อหาไหนและจะใช้เวลาเนี่ย ช่วงไหนอย่างไร อันนี้คือกำหนดขอบเขตของการวิจัย ต่อไปอาจารย์ก็ต้องมากำหนดแบบแผนการวิจัย ที่เขาเรียกว่าอาจารย์เคยคงเคยได้ยินว่าระเบียบวิธี วิจัย ตรงระเบียบวิธีวิจัยนี่แหละที่มันเกิดระเบียบวิธีวิจัยขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยแล้วนำมาใช้กับประเทศไทยเนี่ยแล้วก็กำลังบูมกันอยู่เนี่ยก็คือระเบียบวิธีวิจัยที่เรารู้จักกันในนามของ วิจัยเชิง ปฏิบัติการ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Action Research เนี่ยจะเห็นว่ารูปแบบแบบแผนการวิจัยตรงนี้ที่เกิดขึ้นมาใหม่ ที่เราได้นำมาใช้ตามพระราชบัญญัติพรบสี่สิบสองเนี่ย ของพรบการศึกษาของเราที่บอกว่าครูจะต้องทำวิจัยเนี่ย มันจึงเกิดมาบรมตรงนี้ขึ้นมาว่าการวิจัยในชั้นเรียนหรือระเบียบวิธีวิจัยเนี่ยที่เหมาะสมกับการที่จะไปแก้ปัญหาในชั้นเรียนเนี่ยระเบียบวิธีวิจัยที่ที่เหมาะสมที่สุดก็คือ Action Research หรือการวิจัยเชิงปฏิบัติการ นอกจากระเบียบวิธีวิจัยเชิงปฏิบัติการแล้วที่อาจารย์เคยได้ยินมาแล้วก็คือการวิจัยเชิงบรรยายการวิจัยเชิงความสัมพันธ์การวิจัยเชิงการทดลองอะไรต่างๆก็แล้วแต่นั่นนะมันก็เป็นระเบียบวิธีวิจัยที่แตกต่างกันไป แต่ระเบียบวิธีวิจัยที่เหมาะสมกับการที่จะแก้ปัญหาในชั้นเรียนเนี่ย ที่ใช้กันปัจจุบันนี่ก็คือ การวิจัยเชิงปฏิบัติการ ตอนนี้ เกิดคำถามขึ้นมาต่อว่า แล้วไอ้การวิจัยในชั้นเรียนล่ะ มันเป็นระเบียบวิธีวิจัยไหม ก็ต้องตอบว่าการวิจัยในชั้นเรียนนั้นก็ดึงเอาระเบียบวิธีวิจัยเชิง ปฏิบัติการเนี่ยเอามา พัฒนาเป็นงานวิจัยเพราะนั้น การวิจัยในชั้นเรียนเนี่ยก็คือการวิจัยเชิงปฏิบัติการแต่มันอยู่ในไหนครับ อยู่ในห้องเรียน จึงเรียกว่าการวิจัยใน ชั้นเรียน แต่ระเบียบวิธีวิจัยในชั้นเรียนนั้นน่ะถ้าอาจารย์ไปดูแล้วก็คือ action research หรือการวิจัยเชิงปฏิบัติการเพราะฉะนั้นอาจารย์จะเห็นคำคำนี้ครับว่าการวิจัยเชิงปฏิบัติการในชั้นเรียนเคยได้ยินไหมครับ เคยได้ยินไหมครับมีในชั้นเรียนหรือไม่ในห้องเรียน ก็แล้วแต่อันนี้คือระเบียบวิธีวิจัยที่เราจะต้องออกแบบ ว่าแบบเนี้ย แบบแผนการวิจัยในชั้นเรียนเป็นอย่างไร ต่อไป ในขั้นของกำหนดวิธีวิจัยก็คือเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยเพื่อที่จะนำพาเด็กไปสู่การแก้ปัญหานั้นน่ะเครื่องมือที่จะใช้เนี่ย ใช้อะไร ตอนนี้เครื่องมือที่เราสังเกตเห็นนะครับในงานวิจัยเชิงปฏิบัติการ ก็อาจจะมีสองอย่างก็คือเครื่องมือที่เป็นสื่อ หรือที่เรียกว่านวัตกรรม นวัตกรรมอย่างเช่นของเราเนี่ยเราบอกว่าของเราหลักสูตรของเรานี่คือนวัตกรรม ก็นั้นเขาเรียกว่าสื่อประเภท นวัตกรรม กับเครื่องมืออีกประเภทหนึ่งคือเครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล ว่าเมื่อเราใช้นวัตกรรมนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะใช้เครื่องมืออะไร ในการที่จะทำให้เรารู้ว่าเด็ก เด็กที่มีปัญหานั้นน่ะ พ้นปัญหาไปแล้วเนี่ยมากน้อยเพียงไร อันนี้คือก็อยู่ในขั้นของกำหนดวิธี วิจัยเหมือนกันนะอันนี้การเก็บรวบรวมข้อมูลเมื่อมีเครื่องมือแล้ว มีทั้งเครื่องมือที่เป็นนวัตกรรม มีทั้งเครื่องมือที่เป็น ตัวที่จะเก็บเพื่อจะตอบคำถามว่าเด็กบรรลุเป้าหมายตามที่เราต้องการหรือเปล่าเนี่ยก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลเราจะเก็บยังไงเราจะใช้นวัตกรรมนี้อย่างไงเราจะใช้หลักสูตรนี้อย่างไรเราจะต้องเตรียมอะไรบ้าง แล้วเมื่อเก็บมาแล้วเราจะวิเคราะห์อย่างไร จึงจะทำให้เรารู้ว่าเด็กของเรานั้นน่ะ บรรลุตามเป้าหมายหรือไม่อันนี้คืออยู่ในขั้นที่สองของการวิจัยโดยทั่วไป ต่อไปครับ ก็คือพอมาถึงตรงนี้การเก็บรวบรวมข้อมูลก็ต้องมีการวางแผน ก็คือปฏิบัติตามแผน แล้วก็วางแผนการเก็บรวบรวมข้อมูลว่าต้องเตรียมอะไรให้พร้อมบ้างเครื่องมือต่างๆที่เราว่านั้นมีหรือยังนะครับ เราจะเก็บตอนไหนอย่างไร หลังจากนั้นเมื่อเรา เก็บรวบรวมข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวหนึ่ง ก็คือการวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งการวิเคราะห์ข้อมูลนั้นบางท่านก็ถามมาว่าต้องใช้สถิติสูงหรือเปล่า ตอบได้เลยว่าสถิติไม่ใช่เป็นตัวสำคัญของการวิจัย ตัวที่สำคัญของการวิจัยคือปัญหาคืออะไร และเราจะแก้อย่างไร ตรงที่ว่าจะแก้อย่างไรนี่แหละซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด จะแก้อย่างไรการวิธีการแก้ของเรานั้นมันแปลกใหม่ไหม วิธีการแก้ของเรานี่มันเหมาะสมไหม วิธีการแก้ของเรานี่มีความเชื่อถือมากน้อยเพียงใด เพราะนั้นจะเห็นว่าสถิตินั้นบางทีไม่ต้องใช้สถิติเลย อาจจะใช้แค่ หาค่า ความถี่ ก็คือค่าร้อยละบ้าง ค่าอย่างเก่งก็คือค่าอะไรครับ ค่าเฉลี่ย แต่ไม่ต้องไปใช้ T-test F-test อะไรต่างๆ ก็ไม่จำเป็น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ โจทย์ของเรา สมมุติเราต้องการที่จะพัฒนาเด็กในเรื่องของการดูเป็นเห็นคุณค่า ในหลักสูตรเนี้ย เราก็อาจจะดูว่าเมื่อเด็กเนี่ย ได้รับการพัฒนาหลักสูตรนี้ไปแล้วเนี่ย เด็กเห็นคุณค่ามากน้อยเพียงใดโดยเรามีเครื่องมือ มูลค่าคะแนนเต็มสิบเนี่ยเราอาจจะโชว์ว่าเด็กคนนี้ได้เก้าได้แปดได้เจ็ดได้หกได้ห้า ก็อาจจะได้ ซึ่งที่ผมว่าอาจจะได้เนี่ยเพราะผมไปดูอาจารย์สามระดับเก้ามาแล้ว อาจารย์สามระดับแปดเนี่ยโดยเฉพาะอาจารย์สามระดับแปดนะครับ บางทีไม่มีสถิติอะไรเลย มีแค่ร้อยละแต่สามารถจะตอบคำถามตอบโจทย์ก็คือตอบปัญหาตอบวัตถุประสงค์ได้หรือเปล่า แต่ถ้าในกรณีที่โจทย์ของเราบอกว่าต้องการหาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรนี้กับตัวแปรนี้ถ้าเราไปใช้ x bar เป็นไงครับเหมาะสมไหม ไม่เหมาะสมอย่างนี้เราต้องไปใช้สถิติอะไรครับ การหาค่าสหสัมพันธ์เพราะนั้นจะเห็นว่าตัวสถิติเนี่ย เป็นตัวที่มาที่หลัง ไม่ใช่เป็นตัวที่คิดก่อนว่างานวิจัยอันนี้เราจะเอาสถิติสูงๆเพื่อที่เมื่อคนตรวจของเราแล้วเนี่ยเห็นสถิติสูงคงจะรู้ว่าความสามารถของเราเก่งโอ้ยนี่เก่งอาจจะให้ผ่านเลยไม่ใช่ เพราะนั้นสถิติที่ใช้นั้นจึงต้องสอดคล้องเหมาะสมกับตัวโจทย์ด้วย ว่าจะใช้อะไร อันนี้คือการวิเคราะห์ข้อมูลต่อไปก็คือการสรุปรายงาน ซึ่งการสรุปรายงานนั้น ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ บางคนเนี่ยทำกระบวนการของการพัฒนาเด็กมาเนี่ยอย่างดีเลย มีนู่นมีนี่ครบถ้วนสมบูรณ์แต่ตอนเขียนน่ะเขียนไม่สื่อกับสิ่งที่ทำ หรือเขียนแล้วเนี่ยเป็นไงครับไม่ค่อยเชื่อถือ เขียนยังไงเชื่อถือซึ่งพรุ่งนี้คงจะได้พูดกับ คุยกับอาจารย์ธีรชัยนะครับอันนี้ผมจะไม่ลงนะครับอันนี้คือขั้นตอนของการ วิจัยนะครับกระบวนการของการวิจัยทั่วๆไปตอนนี้เราจะมาเจาะตรงที่ว่าการวิจัยเชิงปฏิบัติการความหมายก็คือกระบวนการศึกษาค้นคว้ารวบรวมข้อมูลสารสนเทศต่างๆเพื่อตอบคำถามหรือปัญหา ที่เกี่ยวข้องกับภาระงานอยู่ที่ปฏิบัติอยู่ โดยมีจุดมุ่งหมายผมจะเน้นตรงนี้ครับโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อนำผลการวิจัยไปใช้ในการแก้ปัญหา หรือปรับปรุงสิ่งที่กำลังดำเนินการอยู่ และผู้วิจัยวิจัยและพัฒนาเนี่ย ก็คือ Research and Development เนี่ย ที่เราเขียนคำว่า R แล้วก็ตัวตัว and นะนะครับ and D นั่นนะที่มันอยู่ในเกณฑ์ของคศสามเนี่ย มันเป็นยังไง ที่จริง อาร์ แอนด์ ดี เนี่ย มันก็เป็นวิธีการหนึ่ง ของการพัฒนา อะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ โดยใช้กระบวนการวิจัยเป็นเครื่องมือ สมมุติว่าเราจะพัฒนาหลักสูตรเนี้ย เราก็ใช้รูปแบบการพัฒนาที่เรียกว่า อาร์ แอนด์ ดี โดยใช้กระบวนการวิจัยเป็นเครื่องมือ กระบวนการวิจัยที่เป็นเครื่องมือของเราคือกระบวนการวิจัยที่เรียกว่าระเบียบวิธีวิจัยเชิง ปฏิบัติการ หรือที่เรียกว่า Action Research นี่นะ เพราะนั้นจะเห็นว่า อาร์ แอนด์ ดี เนี่ย มันก็คือตัวรูปแบบของการพัฒนา นวัตกรรมขึ้นมาเป็นรูปแบบหนึ่งที่ใช้กระบวนการวิจัยเนี่ยเป็นเครื่องมือ ในการพัฒนา และกระบวนการวิจัยที่ใช้ในการพัฒนาในในวงการของเราเนี่ยหรือในห้องเรียนของเราหรือการวิจัยในชั้นเรียนเนี่ย ก็คือกระบวนการวิจัยที่เรียกว่าการวิจัยเชิงปฏิบัติการ เพราะนั้นจะเห็นว่าการวิจัยเชิงปฏิบัติการเนี่ยมันเข้ามาสู่ในวงการวิจัยในชั้นเรียนของเราเนี่ย ค่อนข้างมากเลย และมันก็เหมาะสมกับสิ่งที่จะวิจัยในชั้นเรียนด้วย เพราะมันมุ่งไปสู่อะไรครับ การแก้ปัญหา ของการเรียนการสอน อันนี้คือสิ่งที่จะทำความเข้าใจนะครับ ให้อาจารย์ได้เห็นกระบวนการของการวิจัยในชั้นเรียนว่ามีสี่ขั้นตอน แต่สี่ขั้นตอนเนี่ยมันไม่ได้จบแค่สี่ขั้นตอน ถ้างานของเราเนี่ยมันยังไม่ไม่บรรลุเนี่ยเราต้องทำไงครับ วนไปเรื่อยๆถูกไหมฮะ ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการตรวจผลงานทางวิชาการเนี่ย เขาจะดูผลงานย้อนหลังสองปีสามปีเนี่ยถ้าอาจารย์สามารถที่จะให้เขาเห็นภาพของการพัฒนาตามวงล้อเนี่ย ก็จะทำให้เกิดความชัดเจนว่าอาจารย์นั้นได้มีการมุ่งมั่นพัฒนาเนี่ย เด็กโดยใช้กระบวนการวิจัยเนี่ยที่เรียกว่า action research เนี่ยตัวเนี้ยไปเรื่อยๆ ตอนเขียนรายงานอาจารย์ก็ต้องเขียนเป็นไงครับ เป็นรายงานเป็นชุดๆไป หรือจะเอามารวมกันเล่มเดียวแล้วเขียนเป็น สาม สามช่วงก็แล้วแต่อาจารย์ อันนี้คือสิ่งที่ในการนำหลักสูตรนี้ไปใช้เนี่ยอาจารย์สามารถที่จะปรับเปลี่ยน และอาจารย์สามารถที่จะทำ วิจัยในชั้นเรียนของอาจารย์ได้สมมติว่าในในช่วงชั้นที่สองเนี่ยอาจารย์สอนป สี่เนี่ย มันมีอยู่สี่หน่วยหรือสามหน่วยเนี่ย อาจารย์อาจจะไปใช้ปุ๊บมันเกิดปัญหาทั้งสามหน่วยเนี่ยอาจารย์ก็สามารถจะแก้ปัญหาโดยใช้กระบวนการวิจัยทั้งสามหน่วยได้ไหมได้ ใช่ไหมครับสามหน่วยเลยปีหน้าเนี่ยทำสามหน่วยเลยเพราะว่าเอาปีนี้ไปใช้แล้วมันไม่ได้ผลเนี่ยใช่ไหมเราก็ต้องปรับปรุงว่าหน่วยที่เนี้ยหน่วยที่หนึ่งจะแก้อย่างไงหน่วยที่สองจะแก้อย่างไงหน่วยที่สามจะแก้อย่างไงเราก็วางแผนทีละหน่วยละหน่วยละหน่วย เสร็จแล้วจะเกิดงานวิจัยในชั้นเรียนกี่กี่ชิ้นครับ สามชิ้น ตอนนี้พอเราจะเอาสามชิ้นเนี่ยไปพัฒนาเป็นผลงานทางวิชาการเนี่ยเราก็เอาสามชิ้นเนี่ยไปสังเคราะห์ สรุปเหลือชิ้นเดียว ซึ่งวิธีการสรุปนั้นที่จริงมันมีอยู่ในตำราเนี่ยครับ แต่คงจะไม่มีเวลาตรงนี้นะครับ ให้อาจารย์รู้ว่ากระบวนการของการวิจัยในชั้นเรียนเนี่ย เมื่ออาจารย์นำหลักสูตรนี้ไปใช้เนี่ย อาจารย์สามารถที่ทำเป็นวิจัยในชั้นเรียนเนี่ยย่อยๆ แต่ละหน่วย แต่ละกิจกรรม แต่ละแผนแล้วแต่อาจารย์ไปคิดวิธีการ สมมติว่าอาจารย์สอนไปแล้วเนี่ยสี่หน่วยเนี่ย มันมีปัญหาแค่หน่วยเดียว อาจารย์ก็แก้อีกลูปหนึ่ง ตอนรายงานอาจารย์ก็รายงานเป็นไงครับสองลูป มันก็จะได้เป็นผลงานทางวิชาการ ที่จะนำเสนอ กคศอะไรที่จะได้ ห้าพันหกร้อย แล้วก็คูณด้วยสอง นี่คือขั้นตอนของการวิจัย ในชั้นเรียนที่เรียกว่า Action Research นะครับตัวนี้ครับ